โอเค ต่อไปเราดูสมการวงรี ที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK นะ เมื่อกี้เราเรียนสมการวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ 0 0 นะ หลักการง่ายๆเราก็ไปบวก h ด้าน x แล้วก็บวก k ด้าน y นะ ในส่วนของพวกจุดยอดจุดโฟกัสต่างๆที่เราเรียนมาตอนต้น นะ โอเค เรามาดู สมการของวงรีที่มีจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK เราดูฝั่งซ้ายก่อน นะ เดิมมัน x กำลังสองส่วน a กำลังสองบวก y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1ใช่ไหม ตอนนี้เมื่อจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK เนี่ยก็กลายเป็น x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองบวกx ลบ h ทั้งหมดกำลังสองหาร a กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะ เราก็จะมาดู จำได้ไหมถ้าเป็น สมการวงรีเราให้ดูยังไง a กับ b มันเป็นค่าต่างกันนะค่า a มันมากกว่านะเราสังเกตดูว่าค่า a เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะ กรณีนี้ a อยู่ใต้ x ใช่ไหม ก็หลักการเดียวกันนะ อันนี้0น้อยกว่า c น้อยกว่า a มันก็คือ a มากกว่า c มากกว่า0นั่นเองนะฉะนั้น b square เลยต้องเอาไปเท่ากับ a square ลบ c square นะเพราะว่ามัน a มันมากกว่า c นะ โอเค จากตัวนี้เราได้อะไรบ้างนะ เราได้จุดศูนย์กลาง นะจุดศูนย์กลางอยู่ที่ HK นะ จุดกลางอยู่ที่ HK จุดยอด อยู่ที่ h บวก a กับ k เพราะอะไร เพราะ a อยู่ใต้ x นะ ฉะนั้น a เอา a มาแทน x ตรงนี้ นะมาแทน x วิธีจำก็คืออย่างนี้นะ ฉะนั้นจุดยอดก็เลยกลายเป็น h บวกลบ a กับ k โฟกัสกับ h บวกลบ c กับ k นะ a อยู่ตำแหน่งไหน c ก็ไปอยู่ตำแหน่ง กับ x เหมือนกันนะ a อยู่ใต้ x งั้นขนานแกน x เป็นแกนเอกนะขนานแกน x เป็นแกนเอก นะ ขนานแกน y ก็จะเป็นแกนโทไปอีกแกนหนึ่งพูดง่ายๆเป็นแกนโท นะ แล้วไงผลบวกคงตัวเท่ากับ 2a นะความยาวแกนเอกก็ 2a ความยาวแกนโท 2b ความยาวเลตัสเอ็กตัม 2b square ส่วน a นะสูตรเดียวกันนะ โอเค ถ้าเรามาดูฝั่งขวานะ อันนี้ a ไปอยู่ใต้ y นะ สมการ x ลบ h ทั้งหมดกำลังสองส่วน b กำลังสองบวก y ลบ k ทั้งหมดกำลังสอง ส่วน a กำลังสอง เท่ากับ1นะกรณีนี้ a อยู่ใต้ y นะ หลักการง่ายจริง a อยู่ใต้ y ก็ขนานแกน y ก็เป็นแกนเอกใช่ไหม เราก็จะมาได้ตัวนี้ก่อนเลยแกน y เป็นแกนเอก ขนานแกน x ก็เป็นแกนโทไป นะ จุดศูนย์กลาง เรามาดู ข้างบนเงื่อนไขก็เหมือนเดิมนะ0น้อยกว่า c น้อยกว่า a ก็คือ a มากกว่า c นั่นเองนะมากกว่า0นะ b square เท่ากับ a square ลบ c square เพราะว่า a มากกว่า c นะเลยต้องตั้งอย่างนี้ จุดศูนย์กลางเขาอยู่ hk เหมือนกันนะ จุดยอด h กับ k บวกลบ a นะเพราะอะไร เพราะ a อยู่ใต้ y นะ งั้น a ก็มาแทน y ตรงนี้ นะ โฟกัสก็เช่นเดียวกันนะ a อยู่ใต้ y นะงั้น c ก็มาแทนที่ตำแหน่ง y นะ h กับ k บวกลบ c นะ โอเคความผลบวกคงตัวก็ 2a นะความยาวแกนเอก absolute 2a ความยาวแกนโท absolute 2b ความยาวของเลตัสเอ็กตัมก็ absolute 2b square ส่วน a นั่นเองนะ โอเค ถ้าดูตามรูปให้เข้าใจเพิ่มเติมนะ